ในเงื่อนไขข้อนี้มันมีฟังก์ชันแยกช่วงอยู่3อันหนูต้องแทนยังไงก็ได้ให้มันตรงกันโดยที่เขาบอกว่าให้ i อ่ะคือคำตอบต้องได้นะเป็นจำนวนเต็มทั้งหมดเลย i i i หมดเลยนะในที่นี้ไม่รองรับเศษส่วนทศนิยมนะครับคือต้องเป็นจำนวนจะฟังก์ชันนี้จะใช้งานได้คือเป็นฟังก์ชันจำนวนเต็มซึ่งแม่งเป็นโจทย์ที่ยากไหมก็ยากแหละเป็นโจทย์ที่ดีด้วยอย่างแรกก่อน f1 พี่แทนเงื่อนไขก่อนอันนี้มัน7กับ16ไม่มีทางได้1ถูกปะงั้นตัดกรณีที่1ทิ้งงั้นเดี๋ยวพี่จะทำจากตัวโจทย์ไล่เลย
ถูก
f7 อะไรคูณกันได้7มีไหม
ไม่มี
ที่ได้2มันได้ 3.5 ซึ่งเขาบอกว่าต้องเป็นจำนวนเต็มใช้ไม่ได้งั้นแปลว่าพี่จิวต้องดิ้นมาเข้าเงื่อนไขนี้แทนครับงั้นแสดงว่าพี่ก็เลยได้เป็น
ห้าบวก
f5 บวก2แทนตามทันนะแสดงว่าพี่เปลี่ยน x ตัวไปเลยนะเบอร์5เป็น f5 ก่อนทันปะ
ทันครับ
เพราะฉะนั้นพี่ได้แล้วอันนี้คือ f7 ถูกต้องครับไม่เถียงแต่ฝั่งขวาตรงนี้ก็คือได้เป็นเท่าไหร่นะ f5 อยู่ติดอยู่เหมือนเดิมตรงนี้เป็นเท่าไหร่นะ60ปะกับ72ปะทันไหม
ครับ
และพี่ขีดเส้นแบ่งฝั่งก่อนนะ16ถ้า16ใช้อันไหนได้ก็ใช้เลยนะปรากฏเข้าเงื่อนไขที่2ปะ
ใช่
เพราะว่า8 2 16ถูกไหมงั้นพี่เข้าอันนี้ก่อนเพราะว่ามันน่าจะดูดีกว่าเพราะฉะนั้นได้เป็น2คูณเลยนะ8ปะก็เลยได้เป็นอะไรนะ
อืม
4f 8บวก6ปะ
ใช่
8บวก6สิ่งที่พี่จิวได้ออกมาก็คือไอเนี้ยฝั่งซ้ายคือ f16 ตามที่โจทย์ถามตรงนี้ไปเลยนะ 4f8 เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันขอติดไว้ก่อนถัดมาพี่จิวฝั่งซ้าย1ไม่เงื่อนไขแรกแปลว่าอ๋อโจทย์น่าจะดูแล้วไอ้ฝั่งซ้ายน่าจะรันด้วยเลขเงื่อนไขที่3ยาวๆแล้วทำยังไงได้ให้ตันจนถึงเลข1เปล่าพี่คิดว่าน่าจะใช่นะน่าจะเข้าเงื่อนไข1ได้ตอนท้ายเพราะว่าอันเนี้ยก็จะเป็นอีกรอบหนึ่งก็ค่อยแตกหน่อมันอีกทีหนึ่งเกิดจากอะไรนะ
อืม
f
สามบวกสอง
3 บวก2อันนี้บวก72เนาะเพราะฉะนั้น3ของพี่พี่ก็จะไปแปลงต่อเกิดจากอะไรนะ f 3ป่ะ
อืม
บวกด้วย13คูณ3บวก12ตอนแรกหนูทำแบบนี้ไหม
ใช่หนูทำแบบนี้
พี่คิดว่ามันน่าจะต้องบีบไฟบังคับให้ใช้แบบนี้ลงตรงนี้
อืม
36ตรงนี้เป็นบวก48ซึ่ง f3 มันก็ยังเข้าเงื่อนไขเดิมถูกปะก็ต้องเป็นเนี่ยชัดละตอนนี้ชัดละ
ถูก
f1 บวกอะไรนะ2ปะ
อืม
ไหมอ่ะ f1 บวก2ตรงนี้ได้เป็นอย่าพึ่งนะก็ได้ไปเลยก่อน f1 ก่อนปะบวกด้วย12คูณ1บวก12ปะแล้วก็บวกต่อด้วย48ปะครับ
ใช่ พี่เจอย่าลืมบวก72
เดี๋ยวใช่ต้องบวก72ด้วยนี่หว่าขอบคุณมากเพราะฉะนั้นตรงนี้3กิ่ง72ได้เป็นเท่าไหร่วะ100เมื่อกี้ได้48ใช่ปะ48ได้เป็น
พี่อะ
120ปะ
อืม
120โอเคงั้นแปลว่าพี่ต้องบวก120ขอบคุณมากโอเคครับ เนี่ยค่อยๆไล่ต่อไป F1 รู้แล้วทันทีคือ1อ๋อตรงนี้คือ1บวกด้วยอะไร ตรงนี้24 144ป่ะ
ใช่
145
ครับ
แสดงว่าก้อนหน้าหนูได้145ป่ะ
ใช่
อ้าวเก่งนี่ ก้อนหน้าหนูได้145แต่ปัญหาคือ
เดี๋ยวต้อง คลิก
น่าจะก้อนหลังมั้งแต่มาดูไล่ก้อนหลังกันเนาะ แสดงว่าตกมาตายเหรอวะ เสียดายวะ
แปด
โอเคเรียบร้อยแล้วนะต่อมาไปดู โอเค ถัดมาไปดูต่อพี่จิวได้ละฝั่งนี้พักก่อนส่วนฝั่งขวารันเงื่อนไข2ยาวๆ คิดว่าน่าจะรันด้วยเงื่อนไข2ยาวๆถ้ามันเข้าได้ก็เข้า4เกิดF8 เกิดจากอะไรนะ2คูณ4ป่ะ
ใช่
พี่ขอใช้เครื่องหมายเป็นคูณดีกว่า แล้วก็อย่าลืมบวก6เนาะเพราะฉะนั้นพี่ได้ละ แป๊บนึงนะพี่เขียน4กับบวก6นี้ก่อน พี่รันตรงนี้นะ F2 ได้เป็นอะไรนะ4 F2 ป่ะ
ครับ
4 F2 บวก6ป่ะ ถูกไหม
F
เพราะฉะนั้นถูกไหมถูกไหม
F F F สี่หรือเปล่า
เออว่ะ F4 ใช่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  ต้องเป็น F4 เพราะว่าตัว x ของเราด้านหลังต่อมาพี่คูณกระจายก่อน 16 F4 บวก24บวก6ทันปะ
ต้องกระจายด้วยเหรอ
พี่ขอกระจายก่อน จะได้รวมเลขง่ายๆ เป็น3
อ๋อไอกระจายด้านนอกเข้ามา
เพราะว่าถ้าไม่งั้นคามันจะเป็นหลายก้อนต่อมา F4 พี่จิวก็ยังอยู่ในเงื่อนไขเหมือนเดิมอีก ก็คือไอ้2เท่านี่แหละเหมือนเดิมแป๊บนึงนะคือเงื่อนไขที่2ป่ะ เงื่อนไขที่2เนาะเพราะฉะนั้นพี่ได้เป็น16คืออะไรนะ F4 คือ F 2คูณ2ป่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเลยนะเดี๋ยวบวก30ก่อนเนาะ ซึ่ง F 2คูณ2ได้เป็นเปิดวงเล็บได้เป็นอะไรนะ 4 F 2บวก6ป่ะ บวก30ป่ะ โอเค ถัดมา พี่จิวกระจายต่ออีกทีหนึ่งก่อนจัดรูปก่อน64 F 2บวกด้วย96บวก30เพราะฉะนั้นพี่ได้ละ64อันนี้บวก126 F 2ไปแปลงใหม่ ก็ยังเข้าเงื่อนไขเดิม F 2คูณ1ป่ะ ชัดละ ก็จะได้เป็นเลยนะ2คูณ1ก็ได้เป็น1แล้วป่ะ 4 F 1ป่ะ บวก6ป่ะ เฮ้ยอันนี้ไม่ยากเลยนะเพียงแต่ว่าพยายามทำความเข้าใจมันก่อน จบแล้ว และ F1 คือเท่าไหร่นะ F1 คือ1
อือฮึ
ทันไหม อ่ะสิ่งที่พี่จิวได้เป็นอะไร64เปิดวงเล็บเลยนะ4บวก6ปะ แล้วก็บวกอีก126ปะ ได้เป็นอะไร640บวก126ปะ ได้เท่าไหร่766ไหม คิดเลขถูกไหมน่าจะผิดตรงนี้แหละ
หนูผิดตรงที่หนูลืมกระจายสีเพราะว่ามันเป็นวงเล็บนอกมานี่หว่า
อ่ะระวัง
ใช่ไหม
เนี่ยมันไม่ได้ยากแต่ว่าอย่าลืมสำคัญเคยพูดไปแล้วหลายรอบแล้วว่าให้ความสำคัญกับเรื่องวงเล็บนะ
อืม16 F4 บวก24ของก่อนนี้
โอเค
ต่อไปสี่ก็คือ2คูณ2
โอเค เสร็จแล้วใช่ไหม
ครับ
โอเคถ้าเสร็จแล้วต่อมาพี่จิวได้ละตรงนี้766หนูแก้หมดละจุดจบละ พี่จิวจับมาบวกกันปะ
อืม
145บวก766อันนี้ไม่ยากหมดละ หมดมุกมาเลยตอบ หนูบวกกันได้เท่าไหร่
911
911โอเคถูกต้องครับเพราะฉะนั้นพี่จิวก็ตอบเลยว่า911ครับผม โอเคครับอ่ะเพราะฉะนั้นพี่ได้ละ911อันนี้คือคำตอบครับ โอเค